มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend วันนี้พี่สีพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเข้าครัวกันอีกแล้วจ้า วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรดี มีผักกระเพรามาแล้ว ผักกระเพรา <laughs> วันนี้เราจะเข้าครัวกันนะคะ พี่สีจะมาผัดหมูค่ะ พี่ๆเพื่อนๆผัดหมูกระเทียมพริกสด ง่ายๆ ง่ายๆ จริงๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครที่มีหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวพี่สีจะมีเคล็ดลับบอกว่าทำยังไงที่เราจะทำให้หมูนุ่มนะคะ นี่ค่ะวัตถุดิบ ส่วนผสมปริมาณพี่สีก็ใส่ไว้ให้แล้วใครที่ดูไม่ทันนะคะ ไปดูใต้คลิปได้นะคะ ตอนนี้เรามาเด็ดกระเพรากันก่อนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เอามาเด็ดกระเพรากันแล้ว เอาทั้งดอกเอาทั้งใบยังไงคะคุณศรีบาน เอาดอกแห้งก็เอามา <laughs> ดอกแห้งพี่ศรีจะเอามาหว่านในกระถางนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ วัตถุดิบเราก็มีหมูสามชั้นนะคะ เคล็ดลับที่ทำให้หมูสามชั้นเราเคี้ยวอร่อยไม่เหนียวนะคะ คือเอาหนังออกค่ะ แล้วก็หั่นเป็นคำๆ ใครจะหั่นบางก็ได้ จะหั่นหนาแบบไหนก็ได้ แต่ว่าเวลาเคี่ยวนะคะ เราก็ต้องเคี่ยวนาน เหมือนพี่ศรีวันนี้ค่ะ พี่ศรีจะหั่นเป็นคำๆ เพราะว่าหั่นบางมาหลายครั้งแล้ว วันนี้จะหั่นเป็นคำแล้วก็เอาหนังออกค่ะ แล้วก็ง่ายง่ายต่อการต้มตุ๋น จะนุ่มมากถ้าไม่มีหนังนะคะ หรือว่าท่านใดที่ต้องการจะเคี้ยวหนังกรุบกรุบกรอบกรอบก็เอาหนังไปด้วยก็ได้นะคะ แต่บ้านพี่ศรีมีคนฟันไม่ดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทุกอย่างพริกอะไรเราพร้อมแล้วกะเพราเราเด็ดแล้ว มาอยู่หน้าเตากันเลย วันนี้เราจะผัดหมูกระเทียมนะคะ ก็กระเทียมก็เยอะหน่อยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ใส่กระเทียมลงไปผัดกับพริกนะคะ พริกแดงเราจะใช้พริกจินดาแดงพริกใหญ่ได้หมดค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วแต่ความชอบความเผ็ดใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ พอผัดพอหอมแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ผัดหมู เมนูนี้ง่ายมากจริงๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แม่บ้านมือใหม่ที่ไม่เคยทำกับข้าวนะคะ มาดูบ้านพี่ศรีมาชมบ้านพี่ศรีนะคะ รับรอง ทำรับประทานกันได้หมดค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ง่ายๆนิดเดียว ใช้ไฟกลางนะคะ ตอนนี้ไฟอ่อนค่อนข้างกลาง ผัดหมูไปสุกประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ ผัดหมูไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็หอมกระเทียม อพอเราผัดไปเรื่อยๆน้ำหมูเขาก็เริ่มออกนิดหน่อยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เมนูนี้นะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ พอหมูสุก นี่ค่ะ ผัดไปแล้ว ผัดไปแล้ว คุณสิบานแล้วทำยังไงต่อบอกให้ผัดอยู่นั่นแหละ <laughs> ขั้นตอนต่อไปคือการตุ๋นหรือต้มไว้หรือเคี่ยวไว้ให้หมูนุ่มค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีคนสูงวัยนะคะ ที่อยากจะให้คนสูงวัยรับประทานกับเรานะคะ คนฟันไม่ดีค่ะ ต้องทำแบบพี่ศรีเลยค่ะ เคี่ยวหมูไว้นะคะ เราจะผัดแบบกลิ้งกลิ้งแล้วก็สุกเลย เราอาจจะทานได้คนเดียวนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ปู่ย่าตาทวด พ่อแม่ของเราก็รับประทานได้ด้วยนะคะ พอเคี่ยวไปสักพักพอหมูสุกแล้ว ก็เอามาใส่ซอสใส่ซีอิ๊วนี่ค่ะ ปริมาณพี่ศรีเม้นไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ใครต้องการความเค็มมากเค็มน้อยนะคะ แต่พี่ศรีชอบ รสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ใครต้องการเพิ่มสีสันนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนิดหน่อยแค่ครึ่งช้อนชาแค่นั้นเอง เพื่อสร้างสีสันให้ อาหารของเราที่มีสีสันน่ารับประทานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ พี่ศรีถึงบอกว่าทำกับข้าวไม่ได้ยากเลยนะคะ เราทำกันทุกวันชินกัน ใครต้องการรับประทานอะไรก็ ทำกินกันค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ เรารับประทานอาหารข้างนอกบางที ก็ ก็ไม่รู้นะ พี่ศรีว่าทานอยู่ในบ้านเราปลอดภัยที่สุดค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เมื่อกี้พี่ศรีก็ใส่น้ำ อ่า น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งช้อนชาแค่นั้นเอง ใครต้องการหวานมากก็เอา ใส่หวานมากๆไปได้ค่ะ เมนูวันนี้พี่ศรีจะผัดแบบ น้ำ น้ำซอสชุ่มฉ่ำนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เวลารับประทานกับข้าวสวยนะคะ เราก็จะได้รับประทานน้ำซอสไปด้วยนะคะ จะหวานจะหอมจะอร่อยจะกลมกล่อมค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ พี่ศรีชิมแล้วอาจได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้ว น้ำเราก็หวดก็แห้งแค่นี้พี่ศรีก็พอใจแล้ว เพราะว่าเราจะเอาน้ำ อ่า วันนี้เราจะเอาน้ำ เราจะทานน้ำซอสด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เอาน้ำให้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ทุกอย่างพร้อมหรือยังคะคุณศรีบาน คนอยู่นั่นแหละ คนอยู่นั่นแหละ เพื่อความมั่นใจนะคะ เพื่อความมั่นใจ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีหมูสามชั้นนะคะ เอาหนังออกแล้วมาทำแบบพี่ศรีบาน แล้วก็ใส่พริกจินดาแบบนี้นะคะ พริกเขียวพริกแดงใส่พริกสดลงไปค่ะ นี่ค่ะ หมูผัดกระเทียมพริกสดของเรานะคะ ตอนนี้ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบ ขั้นตอนยังไม่หมดค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอน้ำหวดลงอีกนิดหนึ่งพอใจหรือยังคะคุณศรีบาน <laughs> พี่ๆเพื่อนๆใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้เราใช้ไฟกลางนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพื่อเคี่ยวน้ำให้แห้งให้หวดก็ใส่ใบกระเพราที่เราเด็ดเมื่อกี้นะคะ ลงไปค่ะ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะหอมค่ะ พี่ศรีชอบใส่ใบกระเพราเยอะๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ หรือว่าใครจะใส่ใบโหระพาใส่ใบมะกรูดก็ได้นะคะ พี่ศรีจะขอเรียกผักพวกนี้ว่าเป็นผักเพิ่มความหอมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เราจะเอาหอมแบบไหนหอมแบบใบโหระพาก็ ใส่ใบโหระพาจะหอมแบบ ใบมะกรูดก็เอาใบมะกรูดมาใส่นะคะ แต่วันนี้พี่ศรีจะใส่ใบกระเพรานะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้ว หมูนุ่มๆเด้งๆดึงๆมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟกันแล้วเชียว เข้มข้นด้วยน้ำซอสชุ่มฉ่ำนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะกันแล้ว นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีหมูมีกระเพรามีพริกนะคะ เอามาทำแบบพี่ศรีบาลได้เลยนะคะ ผัด หมูสามชั้น ผัดกระเทียมพริกสดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ก็เสร็จสิ้นทุกขั้นตอนกันแล้ว รับประทานกันให้อร็ดอร่อยกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เมนูนี้ไม่ยากค่ะ แม่บ้านมือใหม่ใครที่ไม่เคยผัดกับข้าวนะคะ มาบ้านพี่ศรีแล้วดูแล้วก็จะทำเป็นค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ หมูสามชั้นเอาหนังออก เคี่ยวให้นุ่มๆ แล้วก็ค่อยปรุงรสนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พี่ศรีก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เพื่อนเก่าพี่ศรีก็ต้องขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจพี่ศรีมาตลอดนะคะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ เม้นไว้นะคะ พี่ศรีตามแน่นอน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ศรีได้ทำคลิปดีๆ ได้ถ่ายทอด เขาเรียกวิชาเคล็ดลับการทำอาหารที่อร่อยอร่อยในบ้านของพี่ศรีให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมนะคะ ใครที่อยากทำอาหารสูตรเดียวกับพี่ศรีนะคะทำได้เลยนะคะ แล้วเราเจอเคล็ดลับใหม่ๆในคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย